วันนี้มวยสนุกถูกใจท่านผู้ชมทั้งในเวทีที่นี่และรวมทั้งท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะสำหรับคู่ต่อไปคือฝ่ายแดงน้องใหม่สิทธิเจริญและฝ่ายน้ำเงินคือเดชฤทธิ์เพชรธงชัยค่ะคู่นี้เช่นกันรางวัลสำหรับผู้ชนะน็อกคือแป้งเย็นเปาโลมอบให้ สองพัน บาทนะคะและจากร้านอาหารวังไทยอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ช่วงนี้เรายังคงจะไม่แจ้งประวัติของนักมวยให้คุณสืบพงศ์ศรีประเสริฐบรรยายต่อเลยค่ะ
ครับน้องใหม่สิทธิเจริญฝ่ายแดงนะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์กับเดชฤทธิ์เพชรธงชัยน้ำหนักเท่ากันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ สังเกตง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับเดชฤทธิ์เพชรธงชัยฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยถนัดซ้ายกาดเอาขวาออกรูปร่าง ไม่มีใครได้เปรียบสูงโปร่งด้วยกันทั้งคู่นะครับ ขณะนี้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ น้องใหม่ตีเข่าขวาไปทีหนึ่งที่ลำตัวพยายามกดเหวี่ยงมาทางซ้ายพยายามเหวี่ยงกดคอไว้ เดชฤทธิ์พยายามแย่งสอดในตีเข่าซ้ายลำตัวทีหนึ่ง น้องใหม่กดคอไว้นั่นทีเดียว น้องใหม่ตีเข่าขวาลำตัว เดชฤทธิ์ก็ตีเข่าซ้ายน้องใหม่พยายามเหวี่ยงออกมาทางซ้าย ต่างคนต่างกอดรัดฟัดเหวี่ยงแย่งกันสอดในอยู่ที่ตรงมุมระฆังนะครับกรรมการวิชัยอิงปัญจลาภ เห็นทำอะไรกันไม่ถนัดเลยแยกกันออกมาสู้กันใหม่กลางเวที น้องใหม่สิทธิเจริญฝ่ายแดงเป็นมวยถนัดขวานะครับกาดเอาซ้ายออก ส่วนเดชฤทธิ์เพชรธงชัยฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยถนัดซ้ายกาดเอาขวาออกน้องใหม่เตะขวาไปทีหนึ่งที่พับใน น้องใหม่กระโดดเตะขวา ประกบเข่าในกันอีกแล้วน้องใหม่พยายามจะเวียงนะครับยังไม่ล้มตีเข่าขวาไปทีหนึ่ง เดชฤทธิ์ก็ตีเข่าซ้ายน้องใหม่ตีเข่าซ้ายโต้ตอบพยายามกดคอไว้ ตีเข่าขวาติดที่เข่าของเดชฤทธิ์เดชฤทธิ์ตีเข่าขวา น้องใหม่ตีเข่าซ้ายเดชฤทธิ์ตีเข่าซ้ายลำตัว น้องใหม่พยายามจะเวียงตีเข่าซ้าย น้องใหม่กดคอได้แล้ว น้องใหม่พยายามตีเข่าขวาลำตัว เดชฤทธิ์ก็ตีเข่าขวาบ้าง หมดยกที่หนึ่ง
ครับสำหรับประวัติของนักมวยคู่นี้นะครับน้องใหม่สิทธิเจริญช่างมาเช้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เป็นนักมวยฝ่ายแดงชื่อจริงกฤษดาคำสมอายุสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดระยอง จบ จบชั้นม สาม นะครับชกมวยมาทั้งหมดสี่สิบครั้งชนะสามสิบห้าครั้งแพ้ห้าครั้งครั้งสุดท้ายชนะคะแนนธมินชัยศักดิ์โสภาที่ระยองผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณประสิทธิ์ศักดิ์เจริญผู้ฝึกสอนคือคุณต้อยห้วยโป่งอาวุธถนัดคือเข่าขอพบกับคุณสืบพงษ์ต่อเลยครับ
ยกที่สองครับน้องใหม่สิทธิเจริญฝ่ายแดงน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์กับเดชฤทธิ์เพชรธงชัยน้ำหนักเท่ากันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เป็นฝ่ายน้ำเงิน กรรมการผู้ตัดสินของมวยคู่นี้นะครับได้แก่กรรมการวิชัยอิงปัญจลาภ ส่วนกรรมการให้คะแนนสองท่านข้างล่างนะครับกรรมการนาวินวิยาพรกับกรรมการชัยยศจิววุฒินะครับท่านผู้ชมครับ ยกที่สอง เดชฤทธิ์พยายามเตะซ้ายผ่านไปนะครับถูกน้องใหม่ดักจังหวะเตะขวาเข้าที่ลำตัว ปักหลักสู้กันกลางเวทีเลยนะครับ รางวัลพิเศษสำหรับผู้ชนะน็อกเอาท์ในวันนี้สวนอาหารวังไทย มอบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแป้งเย็นเปาโลมอบ สองพัน บาท เดชน้องใหม่พยายามเดินเข้าหาเตะขวากราดไปก่อน ต่างคนต่างจดจ้องกันอยู่นะครับเดชฤทธิ์พยายามเตะซ้ายน้องใหม่พยายามจับขาไว้เตะขวาเฉียดไป น้องใหม่เดินเข้ามาหาบังแล้ว น้องใหม่ขยับเข้าหา ต่างคนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่นะครับเนื่องจากเป็นยกที่สองเท่านั้น น้องใหม่พยายามเตะขวาลำตัว เดชฤทธิ์ก็เตะซ้ายติดที่เข่า น้องใหม่เตะขวาลำตัว เดชฤทธิ์พยายามประกบเข่าในนะครับ แย่งกันสอดในอยู่ เดชฤทธิ์ตีเข่าซ้ายลำตัว น้องใหม่พยายามจะ สอดในได้แล้ว พยายามเบี่ยงตัวหาโอกาสที่จะตีเข่า น้องใหม่ตีเข่าซ้ายลำตัว น้องใหม่กดคอไว้ เดชฤทธิ์ตีเข่าซ้าย ต่างคนต่างแย่งกันสอดใน เดชฤทธิ์ตีเข่าซ้ายต้นขา น้องใหม่ตีเข่าซ้ายเดชฤทธิ์ตีเข่าขวา กรรมการวิชัยแยกออกมาให้หมดยกที่สอง
สำหรับประวัติของนักมวยฝ่ายน้ำเงินนะครับ เดชฤทธิ์เพชรธงชัย ช่างมาเช้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ชื่อจริงบุญทวีบางสันเทีย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวสุโขทัย จบม หก ชกมวยมาทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้ง ชนะ ยี่สิบสี่ ครั้ง แพ้ ห้า ครั้ง ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนใหม่สดจอลูกสมุทรที่เวทีมวยรังสิต ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคือคุณพงเทพโชคชัย ผู้ฝึกสอนคือคุณสมหวังสุขใจ ถนัดเตะซ้ายนะครับ พบคุณสืบพงษ์ต่อเลยครับ
ยกที่สามนะครับท่านผู้ชมครับระหว่างน้องใหม่สิทธิเจริญฝ่ายแดงกับเดชฤทธิ์เพชรธงชัยฝ่ายน้ำเงินเริ่มแล้วพอเริ่มขึ้นมาก็ประกบเข่าในกันเลยตอนนี้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ที่มุมน้ำเงินนะครับ น้องใหม่พยายามตีเข่าซ้าย เป็นมวยคล้ายๆกันนะครับอาวุธถนัดคือเข่าด้วยกันทั้งคู่ต่างคนต่างแลกเข่าน้องใหม่ตีเข่าขวาเดชฤทธิ์ตีเข่าซ้าย เดชฤทธิ์ตีเข่าซ้ายลำตัว น้องใหม่กดคอไว้ตีเข่าขวาเดชฤทธิ์ตีเข่าขวาบ้าง เดชฤทธิ์ตีเข่าขวาลำตัว น้องใหม่พยายามจะเบี่ยงตัวออกมานะครับหลังติดเชือกอยู่เบี่ยงตัวออกมาแล้วตีเข่าซ้าย เดชฤทธิ์ตีเข่าขวา น้องใหม่ตีเข่าขวาลำตัวเดชฤทธิ์ตีเข่าขวาบ้าง น้องใหม่กดคอไว้อย่างแน่นเลยทีเดียวตีเข่าขวาลำตัว น้องใหม่ตีเข่าซ้ายเดชฤทธิ์ก็ตีเข่าซ้าย ต่างคนต่างตีเข่า น้องใหม่ตีเข่าซ้ายลำตัว น้องใหม่กดคอได้แล้วสอดในได้แล้วนะครับ ตีเข่าขวาติดที่เข่าเดชฤทธิ์ก็ตีเข่าซ้าย น้องใหม่ตีเข่าซ้ายติดกันอยู่ที่มุมกลางนะครับ กรรมการพิชัยแยกออกมาให้ชกกันต่อไปได้เดลิสเตะซ้ายติดที่เข่า น้องใหม่พยายามเดินเข้าหาสุดเดลิสเตะดักจังหวะเตะซ้าย เดลิสโยนเข่าซ้ายลำตัวน้องใหม่ตีเข่าซ้ายเดลิสตีเข่าซ้ายลำตัว เดลิสตีเข่าซ้าย น้องใหม่ตีเข่าซ้ายลำตัวบ้างเดลิสตีเข่าซ้าย น้องใหม่กดคอไว้ตีเข่าซ้ายลำตัวเดลิสตีเข่าขวา น้องใหม่เบี่ยงตัวมาตีเข่าซ้ายเดลิสตีเข่าขวาลำตัว ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับแลกเข่ากันอย่างเดียวเป็นสงครามเข่าล้วนๆ น้องใหม่พยายามบิดตัวมาทางขวานะครับ เดลิสได้ตีเข่าซ้ายเอาเข่าซ้ายยันไว้ น้องใหม่ตีเข่าขวาเอาเข่าขวายันไว้อีกตีเข่าซ้ายลำตัว เดลิสก็ตีเข่าขวา น้องใหม่เบี่ยงตัวพยายามจะปล้ำให้ล้มไม่ล้มตีเข่าขวาไปทีหนึ่งเลย จากกันออกมาเอง น้องใหม่ขยโยกเข้าหา เดลิสเตะซ้ายติดที่เข่าถีบขวายันไว้น้องใหม่วิ่งเข้าไปจับคอเลยทีเดียวเดลิสตีเข่าซ้าย หมดยกที่สาม
สำหรับคู่มวยที่เวทีสำโรงในวันพรุ่งนี้นะคะ ไก่นาสิทธิ์ปตทพบกับพงศักดิ์ลูกอาทิตย์ เดชอัศวินสวรพินพบกับรัตนเดชแก่นนรสิงห์ เพชรพยาวัฒนชัยพบกับมังกรดำสิทธิ์ช่าง และสุกเกษมลูกอาทิตย์พบกับเจ้าพายุสอเพลินจิต พรุ่งนี้ที่เวทีสำโรงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ยกที่สี่ครับท่านผู้ชมครับระหว่างน้องใหม่สิทธิเจริญฝ่ายแดงกับเดชฤทธิ์เพชรธงชัยฝ่ายน้ำเงินยกที่สี่เริ่มแล้วพอเริ่มมาแล้วก็ ประกบเข่าในกันอีกเช่นเคย โดยน้องใหม่พยายามแยกจากในเดชฤทธิ์ตีเข่าขวาไปทีหนึ่งน้องใหม่ก็ตีเข่าซ้ายน้องใหม่เอาเข่าขวายันไว้เดชฤทธิ์ตีเข่าซ้ายน้องใหม่ตีเข่าซ้าย เป็นนักมวยประเภทเดียวกันนะครับคืออาวุธถนัดในการใช้เข่า น้องใหม่ตีเข่าขวาลำตัว น้องใหม่ตีเข่าซ้าย น้องใหม่กดคอตีเข่าขวา เดลิสก็ตีเข่าซ้ายเข้าสีข้างบ้าง น้องใหม่พยายามบิดตัวออกมาอยู่ข้างนอก เดลิสตีเข่าซ้าย น้องใหม่ตีเข่าขวาเอาเข่าขวากันไว้ ตีเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่งเดลิสก็ตีเข่าซ้าย น้องใหม่ตีเข่าขวาเดลิสตีเข่าขวาลำตัว หมุนกันไปหมุนกันมานะครับ เดลิสเดลิสพยายามตีเข่าซ้าย น้องใหม่ตีเข่าซ้ายลำตัว เดลิสกอดเอไว้แล้วตอนนี้พยายามตีเข่าซ้าย น้องใหม่บิดตัวออกมา น้องใหม่ตีเข่าซ้ายลำตัว น้องใหม่ตีเข่าซ้ายเดลิสก็ตีเข่าซ้าย น้องใหม่ตีเข่าขวาติดที่เข่าของเดลิส เดชฤทธิ์ตีเข่าซ้ายเอาเข่าซ้ายยันไว้น้องใหม่ก็ตีเข่าขวา กรรมการวิชัยค่อยๆแกะกันออก ให้ชกกันใหม่ เดชฤทธิ์เตะซ้ายกราดไว้ก่อนน้องใหม่เดินเข้าหา น้องใหม่เตะขวาเดชฤทธิ์เตะซ้ายติดที่เข่า น้องใหม่กาดสูงเดินเข้าหานะครับเดชฤทธิ์เตะกราดซ้าย น้องใหม่ก็เตะขวาบ้างไม่ถนัดนัก ยกที่สี่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดชฤทธิ์เตะซ้ายไม่ได้จังหวะนะครับถูกน้องใหม่ดักจังหวะเตะขวาเข้าที่ต้นขา ต่างคนต่างประสานข้างกันกลางเวทีน้องเดชฤทธิ์เตะซ้ายติดที่เข่าของน้องใหม่ เดชฤทธิ์เตะซ้ายลำตัว น้องใหม่เดินเข้าหาเลยทีเดียวเดชฤทธิ์เตะซ้าย น้องใหม่เตะขวาเฉียดไปเดชฤทธิ์ดักจังหวะเตะซ้ายลำตัว น้องใหม่เดินเข้าหา น้องใหม่เตะขวาเดชฤทธิ์โยนเข่าซ้าย เดชฤทธิ์ตีเข่าซ้ายลำตัว น้องใหม่ตีเข่าขวา น้องใหม่ตีเข่าซ้ายเดชฤทธิ์ตีเข่าขวา น้องใหม่ตีเข่าขวาลำตัวน้องใหม่ตีเข่าขวา น้องใหม่ตีเข่าซ้าย น้องใหม่ตีเข่าซ้ายลำตัว หมดยกที่สี่ สู้กันมาสี่ยกนะครับมาดูกันต่อในยกที่ห้ายกที่สุดท้ายนะครับน้องใหม่สิทธิเจริญฝ่ายแดงกับเดชฤทธิ์เพชรธงชัยฝ่ายน้ำเงิน ตอนนี้เดชฤทธิ์พยายามเดินเข้าหาบ้างแล้ว น้องใหม่เดชฤทธิ์เตะซ้ายน้องใหม่ตีเข่าซ้าย เดชฤทธิ์เตะซ้ายติดที่เข่าของน้องใหม่ น้องใหม่ปักหลักสู้แล้วเตะขวากราดไปทีหนึ่งที่ลำตัว เดชฤทธิ์พยายามต่อยซ้ายนะครับคล่อมหัวไป แล้วเดินเข้าหา เดชฤทธิ์เตะซ้ายน้องใหม่เตะขวา เดชฤทธิ์เตะซ้ายลำตัว น้องใหม่เขี่ยขวาเบาๆพยายามถีบขวายันไว้ เดชฤทธิ์เตะซ้ายแต่ตัวเองเสียหลักนะครับล้มลงไป เดชฤทธิ์พยายามเดินเข้าหา ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับที่เวทีมวยสำโรง เชิญชมศึกยอดมวยดังช่องเก้าสีเริ่มการแข่งขันภายในสนาม ยี่สิบนาฬิกานะครับ และคู่เอกนำรายการในวันพรุ่งนี้สุกเกษมลูกอาทิตย์ผู้พิชิตมะเฟืองวีรพลจะพบกับเจ้าพายุสอสอเพลินจิตนะครับในวันคืนวันพรุ่งนี้ที่เวทีมวยสำโรงจังหวัดสมุทรปราการติดตามชมกันนะครับท่านผู้ชมครับ ประกบเข่าในกันอีกแล้วนะครับ น้องใหม่พยายามดันไว้พยายามตีเข่าซ้ายลำตัว น้องใหม่กดคอไว้ ตีเข่าขวา น้องใหม่ตีเข่าขวาเดชฤทธิ์พยายามจะผลักให้ออกนะครับ ไม่ออกเนื่องจาก ติดกันอยู่ที่เชือกกรรมการวิชัยอิงปัจจลาภค่อยๆแกะกันออก เดชฤทธิ์พยายามเดินเข้าหา น้องใหม่เตะขวากราดไว้ก่อน เดชฤทธิ์พยายามต่อยซ้ายต่อยขวาครอบหัวไปต่อยซ้ายที่ลำตัวไม่ถึงต่อยซ้ายที่โหนกแก้มต่อยซ้ายเข้าที่หน้าต่อย น้องใหม่พยายามเตะซ้ายสกัดไว้ เดชฤทธิ์กระโดดเตะซ้ายเข้าลำตัว เดชฤทธิ์ต่อยซ้ายที่ลำตัวพยายามต่อย ซ้ายนะครับยังไม่ถนัดน้องใหม่กดคอไว้เดชฤทธิ์ต่อยซ้ายเฉียดปลายคางไปเดชฤทธิ์ต่อยซ้ายลำตัว เดชฤทธิ์ต่อยซ้ายลำตัวน้องใหม่ตีเข่าซ้าย น้องใหม่ตีเข่าซ้ายลำตัว น้องใหม่พยายามจะตีเข่ากอดคอไว้นะครับ น้องใหม่ตีเข่าซ้ายหมุนกันไปหมุนกันมา ตีกลองเชิดปลายยกสุดท้ายแล้วนะครับ เดลิสเดินเข้าหา เดลิสต่อยซ้ายที่ลำตัวขณะที่น้องใหม่พยายามถีบซ้ายยันไว้ เดลิสสวิงซ้ายต่อยขวาเข้าที่หน้าหมดยกที่ห้า รอสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับ กรรมการวิชัยอิงปัญจลาภ รวมคะแนนที่มุมของตัวเองมารับไปคะแนนจากกรรมการข้างล่าง แล้วตัดสินให้ฝ่ายแดงครับน้องใหม่สิทธิเจริญฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน
ท่านผู้ชมที่เคารพคะสำหรับการถ่ายทอดมวยจากเวทีรังสิตในคืนวันนี้ก็คงจะไม่มีติดค้างอยู่ในจิตใจนะคะเพราะว่าครบห้ายกแล้วก็ทราบผลกันเป็นที่เรียบร้อย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี